สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปอยนะครับ
คูเปอร์ครับ
อินทัศน์นะครับ
ค่ะ วันนี้สามคนมาร่วมงาน CHEERITY เป็นไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้พวกเราสามคนมาร่วมทำบุญนะครับ
ใช่
ใช่มาขายเสื้อกัน
ต้อง
ก็ถือว่าเป็นการมากระจายข่าวมาบอกบุญกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ แล้วก็เงินที่เราขายเสื้อเนี่ยก็ถือว่าทุกคนได้ช่วยกันทำบุญด้วย เป็นการกุศลอย่างหนึ่งที่แบบว่าเราเป็นกระบอกเสียงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญไปกับพวกเรานะครับ
ใช่
วันนี้ตั้งใจว่าจะขายเสื้อได้กี่ตัวดีเพราะว่าแฟนๆมาเยอะมาก
โอ้โหย
โอ้ย
ก็อันนี้แล้วแต่กำลังศรัทธาเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ เราเนี่ยส่วนตัวเราเราก็อยากขายได้เยอะที่สุดเพราะจะได้เป็นการร่วมทำบุญ เพราะว่าโอกาสก็ถือว่าเป็นหนึ่งโอกาสที่เราจะได้ร่วมทำบุญกับแฟนๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ที่มาในคอนเซ็ปต์ใส่เสื้อมานี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
พระพระไทย
ใช่วันนี้มาผ้าไทยแนวหลากสีนะหลายสี
เป็นสไตล์แบบใช่เป็นไทยๆแต่มีความผสมผสานแบบยุคสมัยใหม่ไปด้วย
ใช่
อย่างตัวนี้เลย
ครับผม
รู้สึกเท่มากตัวนี้
ชอบชอบหรือเปล่าล่ะ
ชอบ
ปกตินี่คือเราชอบทำบุญอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ก็ก็มีมีทำบุญเรื่อยๆครับ
บอกไม่ใช่งานถนัดปอย
ไม่คือส่วนตัวปอเป็นคนทำบุญอยู่แล้ว แต่แค่ไม่ได้ทำเยอะมากเหมือน เหมือนใช่เหมือนพี่เปอร์อะไรเงี้ยแต่ปอก็เข้าวัดอยู่ใช่ไอ้ของพี่อินใช่เข้าวัดอยู่
เข้าวัดอยู่ฮะ ครับผม
คนนี้น่าจะคนทำบุญ
ครับสายทำบุญนะฮะเป็นชอบเป็นคนชอบทำบุญนะครับ
ใช่
พี่ถามถึงเรื่องแฟนมีตที่ผ่านมาหน่อย อ่า เป็นไงบ้างคะแตกดีมากเลยแฟนชอบมากสองรอบ
โอ้โห ความรู้สึกหลังจากที่จบ fan meet นะครับปอรู้สึกว่าตื้นตันใจมากครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราสามารถผ่านจุดที่เราคิดว่ามันยากมาก เราสามารถผ่านได้และทำสำเร็จได้ แล้วก็ทุกคนแฟนคลับทุกคนชื่นชอบก็ดีใจครับ
แล้ววันนั้นเป็นไรคะเป็นโจรสลัด
ใช่ อ๋อ วันนั้นปอยผิดพลาดทางเทคนิคครับ คือปอยวิ่งไป backstage ข้างหลัง แล้วมันมีขาไม้ตั้งนิดมันแบบปอยวิ่งไปชนขาไม้นี่แหละครับ
อุบัติเหตุ
อ่าด้วยความเร่งรีบฮะกลัวควิกชุดไม่ทัน
ใช่ครับคือ คือมันรีบครับใช่
ใช่
ใช่สปิริตครับ
ใช่
คะ
ครับผม
แบบรัวกอง
ครับ ก็เอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับนะฮะ
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ใช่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 ครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าผมแบบตีกลองได้อะไรอย่างเงี้ยรู้แค่แบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของพี่เปอร์เซอร์ไพรส์สุดเลยแบบว่าเพลงโอ้โหว่าโชว์แบบสุดยอดดูแบบอินเตอร์มาก
ก็จริง ๆ จริง ๆ คือโชว์ของทั้งสองรอบต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ เป็นโชว์ที่เราตั้งใจและอยากที่จะทำอยู่แล้ว คือผมอะคุยกันไว้ตอนแรกว่าอยากทำโชว์ One in a Million คือเพลงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่ผมชอบอยู่แล้ว แล้วผมอยากร้องสักครั้งในงานสำคัญ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งพอเพลงช้าพอไปไปสู่โหมดเพลงช้าผมก็อยากได้เป็นโหมดซึ้งๆที่แบบบอกเล่าความรู้สึกเราไปกับแฟนๆด้วยครับ
ได้ข่าวว่ามีคนร้อง
ก็จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นเป็น
เป็นอะไร
ความประทับใจ ของพวกเราทุกคนจริง ๆ กับกับสิ่งที่เกิด คือจริง ๆ รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมีแฟนๆมาเดี๋ยวนู่นนี่นั่น แต่พอถึงเวลาเจองานจริง ๆ มันทำให้เราแบบเออความรู้สึกมันยิ่งแบบล้น
ใช่
ครับ
แล้วยิ่งยิ่งยิ่งเจอแฟนคลับเซอร์ไพรส์กลับ
เออ
ใช่ อันนี้ก็คือน้ำตาไหลเหมือนกันไหลทุกคนเลยฮะ เราก็ไม่คิดว่าเราแบบเราก็โดนเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะเราไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบทำกันให้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆครับ
ทีนี้ถามถึงผลงานต่อไปก่อนเอ่อเรื่อง My End ซีซั่นสอง
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
เขาเตรียมตัวยังไง
อ๋อเตรียมตัวอะไรบ้าง ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวสำหรับ My Engineer Season 2เนี่ยแหละครับ เพราะว่ากำลังเริ่มเริ่มแต่ยังไม่เริ่มก็กำลังเริ่มครับ
โอเคค่ะงั้นฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะให้เตรียมรอติดตามสองกัน
ฝากถึงแฟนๆที่ตามซีซั่นสองครับ ก็อยากจะบอกว่าซีซั่นสองนะคือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นกว่าซีซั่นแรกแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่า
แซ่บกว่าเดิมไหม
โอ้โหต้องรอติดตามเลยแซ่บกว่าเดิมแน่นอน
คือคือคือมันจะครบรสกว่าเดิมด้วยแล้วมันก็จะเข้มข้นกว่าเดิม เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยเหมือนกับภาคแรกเนี่ยมันมีความน่ารักมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมาระดับหนึ่งแล้ว แต่พอพอมาในภาคสองมันจะลึกขึ้นแล้วก็ดูแบบ ตื่นเต้นขึ้นสนุกสนานขึ้นนั่นเอง
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียสละกันเอง ใครก่อนคะ ใครก่อนคะคูเปอร์เหรอ สมยอมอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องคูเปอร์มาเลยพบกับคูเปอร์อ่ะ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 ทำตามทุกคนทำตามข้างล่างโยกตามได้ค่ะ ดูซิคนหน้าตาดีทำอะไรก็น่ารัก โอเคครับ อ่าอ่าสองคนเลยสองคนเลย เย่เย่อ้าวอ้าวขอเสียงปรบมือค่ะ